อ่าพี่น้องเห็ดเพิงครับ
สวัสดีครับพ่อกับข้าหนึ่งคือเอาครับวันนี้สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ
มื้อนี้พามาเก็บเห็ดเพิงครับมื้อนี้
วันนี้พาหนึ่งพามาเลาะเบิ่งเห็ดเพิงครับ เห็ดเพิงท่ามนะครับ เออ ภาคกลางคนอื่นเห็ดตับเต่านะครับ มาเลาะ เบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับสมอนลุยแล้วครับ เป็นยังไง นี่หลอกไป อากาศมันนี่กะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ส่งสิตก แต่ว่าก็เอาครับเลยมาซองเบิงครับพาพี่พน้องมาซองเบิงเห็ดครับ ครับเป็นหนทางนะครับข้างคลองหนองน้ำนะครับ ออกเงาไปเบิดแล้วครับแต่มันออกนะครับ ครับพื้นที่หาเห็ดผมครับ อยู่เลาะฟังนะครับ หมุนปลาไปเลยครับห้อยเพิ่นหมุน มองได้เพิ่นหูจักเพิ่นก็มาจอดรถเบิ่งเลยนะครับพวก ชาวบ้านที่เพิ่น เบิ่งไว้เพิ่นหูไว้นะครับ ไม่เคยออกหมองไหนนะครับ ไปแต่ออกครับเอานะครับมื้อนี้เอาแต่เช้าไปครับ เพื่อนมันครับ พูดอะม้อนหมุนปลาอยู่ครับ ครับหมุนปลา หกนะครับอยู่หกหกนี่แหละเห็ด
หาหมองก่อน
เอา
<laughs> เอางามๆเลยจ้ะเอา
ดอกแรกครับ ดอกแรกดอกแรก
เอา เอาถุงลูก
อ่าดอกแรกของปี
เอามีดมาเอามีดมาให้แม่
เห็ดเพิ่งทาม
ไปมีดมีดมาให้แม่นะเร็วแม่จิทาง
มาแล้วครับดอกที่สองมาแล้วครับดอกที่สองครับงามๆเลยครับ ปาด
ดอกสองเลยบ่
อู้มันดีดอกสามครับ
ใส่ใส่
เออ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 
ดอกสองเลยบ่พ่อ
สองดอกสองแล้วสองแล้วลูกสองแล้วสองแล้ว
สองดอกเลยบ่
ปาดงามๆเลยครับ
อุ้ยนี่ดอกนึงนี่
ใส่ใส่ใส่
พี่
หมอนมนปลาครับหมอนมนปลา
นี่นี่นี่เห็นมันงามเลยเห็นมันนี่ เห็นมันนี่ที่ไฟ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว อุปกรณ์มาเตรียมมาไปไหนครับมา จอมเบิงครับนี่ครับดอกที่สามครับงามๆครับ
เออเออ
ปาด
ใหญ่ใหญ่ข้างนอกกันเด้อ
เห็ดกำลังขึ้นครับเห็ดกำลังขึ้น ปาด ปาดพี่น้อง เพิงงามๆครับ
เมื่อวานคุณก็มาบึงเพิ่นล่ะ
ดอกซองมึงดีครับ มันกำลังขึ้นในหม้อในเถามีดอกเถาเลยเด่น นี่ดีดอกนึงหมอน
เฮ้
นี่ดียุ่งเงาไหมนี่
เฮ้
ตุ้มๆเลยนี่
เฮ้
แม่นบ่นี่
เห็นเห็นบ่เอาเอา เอาขึ้นสูงเลย
โอ้อยู่ในอยู่ในหากใหม่ครับ
นั่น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 คือหัวคางปลาหมี่อยู่ในเฮงหรอ
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด
ทางออกก่อน
ทางออกทางออกมันทางออกครับหมอนหมุนปลาอยู่ข้างในปลามันครับหกในได้ครับ มันอยู่ติดน้ำ เป็นพุ่มไม้อยู่ติดน้ำครับ นี่ครับข้างน้ำนะครับข้างน้องน้องไงครับ ไม้เก่าเพิ่นพี่กายครับก็เลยมาซองเบิงนะครับมันเคยออกนะครับ
บ่แม่
ไปเบิ่งเห็ดน้ำเมีย ใส่ใส่ใส่พอแล้ววะ
ไอ้หมุนนี่
หมุนปลาครับหมุนปลาพี่น้องเดี๋ยวผมพาหมุนปลา อุ้ยมืด
โอ้ยดีบ่เห็นมันมันเลย
ใส่
นั่นเห็นบ่น่ะ
เป็นยังไง
นั่น
มันกำลังขึ้น
แกนั่นเห็นบ่น่ะ
กำลังขึ้น
ก็กำลังขึ้น
นี่กำลังขึ้นครับพี่น้อง นะครับ
มันแม่นบ่เห็นมันน่ะมันแม่นบ่เห็น
แม่อย่าเอาอันน้อยให้ยังแล้วมันสิใหญ่เองอันน้อย
เอาอยู่วะ
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ซ่าแล้วก็แตกอื่นๆมา
<laughs> เจอแล้วหมอน
นี่
พี่น้องพี่น้องพอแล้วครับ ดอกกำลังงามเลยมือออกมือออกนี่
มาแล้ว
มือขึ้นนี่
ขอเบิ่งก่อน มีกำลังใจ
นี่ครับ
เออ เออเออเฮ้ย
นี่ครับดอก
บาด
งามๆเลย
เดี๋ยวคนเดียวคนมาก่อน
ขออนุญาตครับขออนุญาตเก็บครับ นี่ ดอกงามๆครับ โอ้พลังมาใส่วะ <laughs> คือหือยากขึ้นครับ เกิดพลังวิเศษมากเลยครับพอเห็ด ไปครับ หาเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ครับลุยครับ ซ้อม ไปจะออกครับ แวะเบิ่งจะเข้าครับ โอ้ดอกนี้สุดยอดครับ
โอ้ย
โอ้ยดอกไงบักงามของไว้ของไปของไว้ส่วนทั้งในทั้งในทั้งในบัก
เห็นเขาบ้างไหมกัน นี่พี่เพื่อน
เห็นครับทั้งในครับ หันครับทั้งในครับ ดอกกำลังงามครับเห็ดกำลังออกครับ
โอ้นี่ให้งาม
งามแม่งครับ ค่อยเด้อมดแดงกับไร โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด อย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง อุ้ยไฟมาแล้วครับยังแต่เสาอยู่ นี่ครับดอกงามๆครับ ซองคอยซองหาครับมันหกครับคอยบีหาเอา ครับ สาวหมอนหมุนเลย
หมุนได้เลย
แต่พอเฮ็ดแล้วมันขนาดเลยได้ครับ หกไปได้กับวญาต นี่ครับ โอ้สุดยอดครับ
ไม่เกินไม่มึงเลย
ม้อนในเถาได้เลยเห็ดงาม
เอากลับบ้านบ่
เอาใส่ลูกเอาใส่เอาใส่
เอาเก็บเห็ดไทย
เอาใส่ลูกเอาใส่
ให้กับเขาของล่างนะ มันหก หกมันก็ดอก
ใส่ดูใส่ รับมาแล้วครับ โอ้ได้ซ้ำนี่แหละครับ หมุนปลาแตกเบิดพอได้แกงครับ เห็ดกำลังออกครับ เริ่มออก
แม่ว่า
โอ้
หม้องไหนมันสมบูรณ์มันก็ดอกไง
อ่า
อืม มันสมบูรณ์
แกงหนึ่งนี่แหละครับพี่น้องดอกงามๆ ครับรอบหน้าพาพี่น้องไปไหมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ หาเห็ดเพิงครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ